ยาย เจ้าเผาหยัง บ่ควรกุ้มทีบอยู่แต่
ยายเผาหนังหมูล่ะ ยายเห็นควันมันแล้วยายก็กุ้มใจละล่ะ มันสิกินได้บ่
เอ้ย เผาอีหลีตัวนี้เนาะ บ่แม่นย่างเนาะ บ่ได้เผาเนาะ
บ่แม่นย่างเด้อ เผา
เอ้ย ให้เบิ่งชัดๆ เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสวยงามเด้อล่ะพุ่นน่ะ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ แต่ว่าหน้าผู้เผาเดี๋ยวนี้จักเป็นสีใดผู้ดำปื้อ <laughs> มาจ้าพี่น้อง มากินหมูเผาหรือหมูย่างนำกันเด้อค่ะเด้อ พุ่นน่ะ เบิ่งดูผู้เผาก็ได้ เอ้า ลายนี่บ่หน้าดำปานใดดอก บ่ได้
เดี๋ยวตนผู้เผาเนี่ยเด้อค่ะ
เผาหมูค่ะ เผาหมูย่างหมู พุ่นน่ะ ใส่เที่ยงแซ่บๆ ทางหนึ่งก็กำลังหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้
ห่อบ่เป็นยังมาตีหมู่
พุ่นน่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง เป็นตาแซ่บค่ะ
สั่ง
ซอยตันบ่เฮ็ดหยังค่ะ ฝนตกบ่ไปหยัง สร้างแต่แนวอยู่แนวกิน นี่ค่ะ หมกหน่อไม้ มื้อนี้ได้เมนูหมกหน่อไม้เด้อค่ะเด้อ
กูว่ากูตักให้มันใหญ่
พุ่นน่ะ อันนี้
ย่อย
น้องเหมียวคนสวย
น้ำนัวมันออก
แน่ อย่าจ่มค่ะ อย่าจ่ม
น้ำนัวมันออกหมดแล้ว
จ่มหลายน้ำนัวสิลงหั่น ค่ะ หมกหน่อไม้ค่ะ มื้อนี้นำเสนอ เมนูหมกหน่อไม้แซ่บๆ แม่บ้านซอยตัน
มีแต่สร้างอยู่
สร้างอยู่สร้างกินค่ะ
บ่เฮ็ดหยัง
บ่เฮ็ดหยัง เวียกบ่งาน การบ่สร้าง
เอาซึ่งตัวนี้มันค้างบ่ได้เด้อล่ะ
การบ่สร้าง เพราะว่าบ่ได้สร้างค่ะ ฝนตกยางบ่ได้กรีด
ซึ่งตัวนี้มันใหญ่ มันต้องค้างใส่กับซึ่งตัวนั้น
สิได้เอาซึ่งใหญ่ตัวนี้ละ
ตัวใดล่ะ
อยู่เดี๋ยวนี้ ว่าอยู่ ความหมายว่าอยู่เดี๋ยวนี้
จังสิเดือดทันกันนี่ไหม มันสิได้สิเดือด
มาเด้อจ้าเด้อ กินหมกหน่อไม้นำกันแซ่บๆ
เอามีดาดอยู่ล่ะ เอาซึ่งใหญ่นี่ล่ะล่ะ
เอาข้าวตัก
แซ่บๆ ค่ะ แซ่บๆ
ต้องเอาขึ้นข้างมันจัง โอ้ย อย่าเอาแต่น้ำใส่ข่อยละบาข่อย
เอาใส่
ปานนั้นว่าล้นว่าติ เฮ็ดห่อสวยๆ คือเจ้าของและน้องแมว
เดี๋ยวอย่าไปตัวใส่
สวยๆ เหมือนตัวเองนะจ๊ะ ส่วนคนพากย์ก็สวย สวย สวยไปหมด เดี๋ยวจะกิเล เอาละค่ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้า
เก๋วันนี้แม่เนี่ยยายนาง
ไผ